ด่วน เขื่อนป่าสัก เตือนประชาชน ขนของขึ้นที่สูง ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด เขื่อนป่าสัก เตรียมปล่อยน้ำเพิ่ม 3 เท่า จาก 100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เป็น 300 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เตือนประชาชนให้ขนของขึ้นที่สูง ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด 13 ตุลาคม 2564 นายอภิรักษ์ ศรีกุลวงศ์ ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักชลสิทธิ์ ลงนามแจ้งด่วนที่สุดถึงผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ให้แจ้งเตือนประชาชน เฝ้าระวัง และติดตามสถานการณ์น้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ เนื่องจากอิทธิพลพายุโซนร้อนคมปาซุ ส่งผลให้มีฝนตกในพื้นที่เหนือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ทำให้ปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อน มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง เพื่อเป็นการควบคุมระดับน้ำและปริมาณน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักชลสิทธิ์จะเพิ่มการระบายน้ำโดยทยอยเพิ่มขึ้นเป็นลำดับจากอัตรา 100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีในวันที่ 13 ตุลาคม 2564 เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงอัตรา 300 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดต่อทรัพย์สินของประชาชนจากการที่ระดับน้ำในแม่น้ำป่าสักเพิ่มสูงขึ้นประมาณ 2-2.5 เมตร จากปัจจุบันเวลา 12 นาฬิกาของวันนี้จึงขอให้ประชาสัมพันธ์แจ้งประชาชนในพื้นที่ทราบขนย้ายทรัพย์สินขึ้นไว้ที่สูงและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดต่อไปจึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาขอแสดงความนับถือนายอภิรักษ์ ศรีกุลวงศ์ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักชลสิทธิ์โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักชลสิทธิ์ ด้านปภ.เผยยอดผู้เสียชีวิตอุทกภัยน้ำท่วมปภ.เผยรายงานสถานการณ์น้ำท่วม 14 จังหวัดพร้อมตัวเลขผู้เสียชีวิตในอุทกภัยแล้ว 14 รายสำรวจและประเมินความเสียหายเพื่อดำเนินการช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลัง เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2564 กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปภ.รายงานสถานการณ์อุทกภัยจากอิทธิพลพายุเตี้ยนหมู่ในช่วงวันที่ 23 กันยายน ถึง 7 ตุลาคม 2564 เกิดอุทกภัยใน 33 จังหวัด รวม 224 อำเภอ 1,189 ตำบล 8,099 หมู่บ้าน 1 เขตเทศบาล ประชาชนได้รับผลกระทบ 331,440 ครัวเรือน มีผู้เสียชีวิต 14 ราย สถานการณ์คลี่คลายแล้ว 19 จังหวัด ยังคงมีสถานการณ์ 14 จังหวัด ซึ่งปภ.ได้ร่วมกับจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่สำรวจความเสียหาย และให้การช่วยเหลือประชาชนต่อไป กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในฐานะกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลาง กอปพก.รายงานจากอิทธิพลพายุเตี้ยนหมู่ซึ่งเคลื่อนตามแนวร่องมรสุมเข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งตั้งแต่วันที่ 23 กันยายน ถึง 7 ตุลาคม 2564 ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ 33 จังหวัดได้แก่เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ พิจิตร กำแพงเพชร เลย ขอนแก่น มหาสารคาม ชัยภูมิ ยโสธร นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี และนครปฐม รวม 224 อำเภอ 1,189 ตำบล 8,099 หมู่บ้าน 1 เขตเทศบาล ประชาชนได้รับผลกระทบ 331,440 ครัวเรือน สถานการณ์คลี่คลายแล้ว 19 จังหวัด ได้แก่ เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง พิจิตร เพชรบูรณ์ ตาก กำแพงเพชร บุรีรัมย์ นครปฐม ยโสธร สุรินทร์ เลย ศรีสะเกษ สระแก้ว จันทบุรี ปราจีนบุรี ชัยนาท อุทัยธานี ชัยภูมิ มีผู้เสียชีวิต 14 ราย ลพบุรี 11 ราย เพชรบูรณ์ 2 ราย ชัยนาท 1 ราย ยังคงมีสถานการณ์ 14 จังหวัด รวม 64 อำเภอ 376 ตำบล 1,995 หมู่บ้าน 101,923 ครัวเรือนดังนี้ 1. สุโขทัย น้ำท่วมขังในพื้นที่ 3 อำเภอ ได้แก่อำเภอเมืองสุโขทัย อำเภอศรีสำโรง อำเภอคีรีมาศ ระดับน้ำลดลง 2. จังหวัดพิษณุโลก น้ำท่วมขังในพื้นที่ 3 อำเภอ ได้แก่ อำเภอวังทอง อำเภอพรหมพิราม และอำเภอบางระกำ ระดับน้ำลดลง 3. จังหวัดขอนแก่น น้ำท่วมขังในพื้นที่ 9 อำเภอ ได้แก่ อำเภอแวงน้อย อำเภอแวงใหญ่ อำเภอโคกโพชัย อำเภอชนบท อำเภอมัญจาคีรี อำเภอพระยืน อำเภอบ้านแฮด อำเภอบ้านไผ่ และอำเภอเมืองขอนแก่น ระดับน้ำลดลง 4. จังหวัดมหาสารคาม มวลน้ำจากจังหวัดขอนแก่น ไหลเข้าท่วมพื้นที่ 3 อำเภอ ได้แก่อำเภอโกสุมพิสัย อำเภอกันทรวิชัย และอำเภอเมืองมหาสารคาม ระดับน้ำเพิ่มขึ้น 5. จังหวัดนครราชสีมา น้ำท่วมขังในพื้นที่ 8 อำเภอ ได้แก่อำเภอโนนสูง อำเภอพิมาย อำเภอคง อำเภอแก้งสนามนาง อำเภอประทาย อำเภอเฉลิมพระเกียรติ อำเภอชุมพวง อำเภอเมืองยาง ระดับน้ำลดลง จังหวัดได้จัดตั้งจุดอพยพ 2 อำเภอ ได้แก่ อำเภอโนนสูง และอำเภอแก้งสนามนาง ผู้อพยพ 47 คน 6. จังหวัดอุบลราชธานี น้ำท่วมขังในพื้นที่ 2 อำเภอ ได้แก่อำเภอเมืองอุบลราชธานี และอำเภอวารินชำราบ ระดับน้ำลดลง จังหวัดได้จัดตั้งจุดอพยพ 25 จุด รวม 87 ครัวเรือน 377 คน 7. จังหวัดนครสวรรค์ น้ำท่วมขังในพื้นที่ 3 อำเภอ ได้แก่อำเภอเมืองนครสวรรค์ อำเภอพยุหคีรี และอำเภอโกรกพระ ระดับน้ำลดลง 8. จังหวัดลพบุรี น้ำท่วมขังในพื้นที่ 3 อำเภอ ได้แก่อำเภอเมืองลพบุรี อำเภอบ้านหมี่ และอำเภอโคกสำโรง ระดับน้ำลดลง 9. จังหวัดสระบุรี น้ำท่วมขังในพื้นที่ 5 อำเภอ ได้แก่อำเภอเมืองสระบุรี อำเภอเสาไห้ อำเภอหนองโดน อำเภอบ้านหมอ และอำเภอดอนพุธ ระดับน้ำลดลง จังหวัดได้จัดตั้งจุดอพยพ 6 จุด รวม 290 ครัวเรือน 10. จังหวัดสุพรรณบุรี ปัจจุบันยังมีน้ำท่วมขังในพื้นที่ 2 อำเภอ ได้แก่ อำเภอบางปลาม้า และอำเภอสองพี่น้อง ระดับน้ำทรงตัว 11. จังหวัดสิงห์บุรี น้ำท่วมขังในพื้นที่ 4 อำเภอ ได้แก่อำเภออินบุรี อำเภอเมืองสิงห์บุรี อำเภอพรหมบุรี และอำเภอท่าช้าง ระดับน้ำทรงตัว 12. จังหวัดอ่างทอง น้ำท่วมขังในพื้นที่ 5 อำเภอ ได้แก่อำเภอเมืองอ่างทอง อำเภอไชโย อำเภอป่าโมก อำเภอวิเศษชัยชาญ และอำเภอสามโก้ ระดับน้ำทรงตัว 13. จังหวัดพระนครศรีอยุธยา น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยา เอ่อล้นตลิ่ง เข้าท่วมในพื้นที่ 12 อำเภอ ได้แก่อำเภอผักไห่ อำเภอเสนา อำเภอบางบาน อำเภอพระนครศรีอยุธยา อำเภอบางไทร อำเภอบางปะอิน อำเภอท่าเรือ อำเภอมหาราช อำเภอนครหลวง อำเภอบางปะหัน อำเภอบางซ้าย และอำเภอภาชี ปัจจุบันยังคงมีน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำ แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำน้อย คลองโผงเพง และคลองบางบาน ซึ่งอยู่นอกคันกั้นน้ำ ระดับน้ำทรงตัว 14 จังหวัดปทุมธานี น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยา เอ่อล้นตลิ่ง เข้าท่วมในพื้นที่ริมน้ำ2อำเภอ ได้แก่อำเภอเมืองปทุมธานี และอำเภอสามโคก ระดับน้ำลดลง ภาพรวมสถานการณ์ปัจจุบัน หลายพื้นที่เริ่มคลี่คลาย แต่ยังคงมีน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำ อยู่ระหว่างการเร่งระบายน้ำ ซึ่งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้ประสานจังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัย โดยสำรวจและประเมินความเสียหาย เพื่อดำเนินการช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลัง สำหรับประชาชนสามารถแจ้งเหตุและขอความช่วยเหลือทางไลน์ ปภ.รับแจ้งเหตุ 1784 โดยเพิ่มเพื่อนไลน์ ID @1784DDPM และสายด่วนนิรภัย 1784 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง